สิ่งที่คุณอยากรู้ค่ะ
โอ้โหคำถามรัวมาก
รวมเลยค่ะ
โอเคครับก่อนอื่นในนามของ Century UU Thailand นะครับต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ขอบคุณคุณลอมแพงครับวันนี้คุณลอมแพงไม่ได้มาเนาะครับก็ขอบคุณคุณลอมแพงมากๆที่เชื่อมั่นว่าสามารถทำออกมาได้ตีความได้ออกมาในรูปแบบหนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่ใหม่ภวัตครับที่ให้เกียรติมาร่วม challenge นี้ในการกำกับแล้วก็ตีความในอีกแบบหนึ่งออกไปนะครับและที่สำคัญก็คือขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยครับที่ให้เกียรติมาร่วมโปรเจกต์นี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากว่าส่วนผสมหลายๆอย่างเนาะเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนก็รู้สึกว่าดีใจรู้สึกปลื้มมากครับที่ทุกคนมาร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็พี่ๆสื่อมวลชนสปอนเซอร์แล้วก็รวมถึงคุณวิบูลย์ช่อง3นะครับที่ ให้ความเอ็นดูกับโปรเจกต์นี้แล้วก็รู้สึกว่าเห็นแนวทางที่จะสามารถทำออกมาให้มันแตกต่างแล้วก็ในอีกมุมที่แตกต่างออกไปได้ครับผมซึ่งคำถามขออีกรอบครับ
ตอบยังไงดีกับการที่ถูกจับตาว่าจะถูกเปรียบเทียบแน่นอนกับเวอร์ชันแรกค่ะ
โอเค ก็ผมว่าไม่ว่าจะทำโปรเจกต์ไหนเนี่ยมันก็น่าจะถูกเปรียบเทียบถูกจับตามองอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใหม่สิ่งเก่ามันก็มีสิ่งเปรียบเทียบอยู่แล้วแต่คราวนี้พอมันเริ่มมีกระแสมากยิ่งขึ้นจากที่เราตอนแรกจะทำให้เต็มร้อยพอมันมีกระแสที่ดีมากมันก็ทำให้นักแสดงทีมงานทุกคนใจฟูมากครับมันก็เลยรู้สึกตอนนี้ไม่ได้อยากทำแค่เต็มร้อยอยากทำให้150 200ให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะมาที่พี่ใหม่บ้างผู้กำกับผู้มีประสบการณ์มาก่อนนะคะตีความเป็น
ครับ ครับ
boy love ค่ะกดดันไหมพี่ใหม่
ถามว่ากดดันไหมก็กดดัน ต้องบอกว่ากดดันเพราะว่าด้วยการที่เราทำงานซ้ำของตัวเอง ในขณะที่เวอร์ชันเดิมทุกคนก็ให้การยอมรับมาก เพราะฉะนั้นเวอร์ชันใหม่ที่เราจะตีความกันใหม่มันทำให้ผมระวังตัวเยอะขึ้น ยอมรับทุกคอมเมนต์ทุกการติชมผมเชื่อว่าทุกคนรักบุพเพสันนิวาสแล้วผมก็จะทำให้ ภายใต้แรงกดดันนี่แหละทำให้งานออกมาดู และทุกคนจะได้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆของบุพเพสันนิวาสอันนี้ครับ
มาน้องออกัสบ้างเป็นพระเอกมีอะไรต้องทำการบ้านเป็นพิเศษ
ครับ เรื่องการบ้านนะครับ
น้องออกัสใกล้ใหม่แน่เลย
ของการน่าจะเป็นเรื่องของ ภาษามากกว่า ซึ่งเป็นภาษาของสมัยก่อนเนาะซึ่งเราก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ คือนอกจากที่จะใช้ความเข้าใจในการแสดงแล้วยังต้องใช้ความจำเข้ามาด้วย ก็เลยรู้สึกว่าตอนถ่ายเนี่ยเราต้องมีสมาธิแล้วก็ ต้องโฟกัสแยกประสาทค่อนข้างเยอะ ใช่ครับ
เป็นอีกบทที่ประสบความสำเร็จมากกดดันไหม
กดดันไหม ก็จริงๆก็ ไม่ขนาดนั้นใช่เพราะว่าด้วยเราก็ทำหน้าที่เต็มที่อะครับในฐานะนักแสดงเราก็พยายามที่จะเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุดแล้วก็ดึงเข้าใจความต้องการของตัวละครแล้วก็พยายามให้ซีนนั้นมันออกมา สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับผม
เอามาคู่ของเราบ้างน้องเล้งเป็นพ่อแก้วหรือว่ากระเกดในจักรวาลแบบ
ครับ
GL เนาะ
ครับ
รู้สึกยังไงความท้าทายคืออะไร
รู้สึกยังไงล่ะครับ อย่างอื่นก่อนอื่นเลยก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับบทที่ดีขนาดนี้ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะได้รู้นะครับ ว่าบุพเพสันนิวาสแบบเป็นเรื่องที่ คล้ายๆกับเป็นสมบัติของชาติไทยหนึ่งอันเลยอะไรเงี้ยครับในฐานะนวนิยาย ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้รับบทนี้ที่เราจะได้สามารถ เอาศักยภาพของเรามา represent สิ่งนี้ในอีกแบบหนึ่งเพราะว่าจากที่ผมได้ทำการบ้านมาได้เล่นบทพ่อแก้วอะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวบทพ่อแก้วอ่ะสามารถ โชว์ในหลาย ๆ มุม ให้คนในหลาย ๆ target ได้แบบ ได้กว้างมากขึ้นนะครับ เราสามารถแบบ represent ประเทศไทย หรือว่า represent ความเป็นไทยประวัติศาสตร์ไทยได้ในหลาย ๆ มุม ผมก็รู้สึกว่า ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญและผมอยากจะโฟกัสในการที่จะทำออกมาให้ได้ดี แล้วก็สื่อสารออกไป ให้ทุกคนชอบครับ
เป็นนะคะอ่ะน้องนะน้องนะเป็นยังไงมายังไงเล่น BL มีคนบอกว่าก็เซอร์ไพรส์อยู่
ครับผมก็เป็นประสบการณ์การแสดงใหม่ๆละกันครับ จริงๆก็แอบโผล่ๆแวบๆใน BL มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่มีคู่ออกงานด้วย ต่อไปนี้ <laughs> จะไม่เหงาแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้ออกงานคนเดียวจะเหงาๆนิดนึง
ไหนคู่อยู่ไหนคู่
อยู่นี่
พูดถึงการเล่นคู่นิดนึง
คุณวินครับ ก็ พูดไหม ก็คือตั้งแต่ที่รู้จักกันมารู้สึกว่า เป็นคนที่ เราเข้ากันได้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยในฐานะที่นอกเหนือการแสดงอะนะครับ รู้สึกว่ามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้ดีมาก ๆ เลยอะส่วนตัว มีอะไรอยากพูดไหมครับ
ไม่มีอะไรครับแค่อยากจะบอกว่าดีใจมากๆครับที่มีเขาเป็นคู่ด้วย
โอ้
เอามารุ่นใหญ่หน่อยได้ไหมลุงรงอยู่ไหนคะลุงรง
ลงไม่นั่งอีกแล้ว
แต่เสียงว่าเราเลเซอร์มาก็เลยโดนแดดไม่ได้ลุงรงเข้าไหมนะคะลุงรงคะ
นี่ค่ะ
ถามลุงรงว่าออกยาโหราธิบดีเวอร์ชัน BL มันเป็นยังไงอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้ว
เนี่ย
เป็นตัวยิ่งใหญ่
เข้าซีนค่ะเข้าซีน
เชิญเลยครับ
แล้ว
กลางเลยนะคะเป็นไงคะเวอร์ชัน BL
ตอนแรกเขาให้เล่นเพลงแม่จำปา แต่ว่าพอแม่จำปาเชฟป้อมเล่นแล้ว ก็เลยต้องมาเล่นเพลงออกยาโหราธิบดี
ออกยาคือเสียงอย่างนี้เลยในเรื่อง
ใช่ เขาเล่นเล่นตามที่พี่ใหม่บอก แต่ยากเพราะว่าไม่เคยเล่นเพราะภาษามันยาก เดี๋ยวออกมาก็จะรู้เองว่าภาษามันยากอย่างไร แต่ว่าชอบตรงมีดราม่า ร้องไห้ไปแล้ว ร้องแบบสั่งได้บางคนคิดว่าเจ๊เล่นร้องไม่ได้ แต่สุดท้ายเจ๊ก็หลั่งน้ำตามาเพียบเลย ก็เล่นได้
จริงไหมคะเจ๊ป้อม
จริงค่ะจริงค่ะ
นี่ก็ร้องคู่กัน
ร้องคู่กันแล้วก็ด้วยความที่
อะไรนะคะ ไม่ต้องเล่น
แม่นางจำปาค่ะจักรวาลนี้เซอร์ไพรส์อะไรยังไงไหม
ก็เซอร์ไพรส์อย่างแรกเลยค่ะ คนข้างๆเนี่ยเซอร์ไพรส์ตลอดทุกฉาก นอกบทตลอดแล้วเราก็ต้องกลั้นหัวเราะตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่า ขอบคุณทีมงานที่หันมาเลือกเราให้เล่นบทนี้ ซึ่งเอาจริงผ่านการแสดงมาบ้าง แต่ไม่เคยเจอละครพีเรียดเลยนะคะ แล้วก็เล่นในบทที่ว่ามีทั้งสนุกสนานตลกเสร็จดราม่าอย่างพี่ลงว่า และดราม่าจริงจังนะคะ ต้องรอดู
ไม่ตลกใช่ไหมคะไม่ตลก
ฉากดราม่าจัดไปตลกอะไรเธอ ให้มันรู้เวลาบ้าง
ขออีกคนเลยดีกว่าค่ะ
โอเคหลบแหลกได้แล้วใช่ไหม ขอบคุณมาก
เล่นเป็นอะไรนะ
ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าในเวอร์ชั่นก่อนที่คนถามถึงเนี่ยก็จะไม่มีท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะคะ ก็เวอร์ชันนี้พี่ใหม่ก็เพิ่มบทนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงคะยากไหมคะ
เป็น อาจเป็นการตีความ แบบ ตีความแบบ ใหม่ละกันค่ะ คืออาจคนดูเนี่ยอาจจะเคยได้เห็นท่านในเรื่องอื่นๆ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะเป็นการตีความท่านออกมาแบบใหม่ค่ะค่ะ
มีสื่อกระซิบถามมาว่าคู่กับแอนนาเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวอยากรู้คู่ของที่สามไหมฮะ มีทั้งหมด3 คนครับ
แต่ว่าเขาไม่ spoil ว่าคู่ใคร เดี๋ยวก่อนนะคู่ ผู้ชาย
อันนี้คือผู้ชายของ
อันนี้ไม่ spoil ครับ
อันนี้ไม่ spoil ไม่ spoil อะค่ะ อันนี้คือผู้ชายของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะ
ใช้เยอะมาก
ก็คือบทนี้เรามีเสน่ห์มาก
ไม่กล้าพูดค่ะเมื่อกี้กลัวโดนแซว
คือสวยสวยขนาดนี้ก็ต้องแบบมีเยอะขนาดนี้แหละครับ
ขอให้ติดมาริกีมาอีกคนหนึ่งมาเร็วมาเร็ว ก็คือเป็นบทบาทที่ท้าทายยังไง
มากค่ะ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์มาริกิมาก็คือเป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของการทำอาหารโดยเฉพาะขนม
แล้ว
ในเรื่องของเวฟหรือเปล่าคะ แล้วก็มี นิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้ทักษะค่อนข้างสูงค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นฝรั่งอยู่แล้วด้วย
ก็อาจจะต้องถามคุณหมอว่าเขาทำหนูเป็นแนวไหนอะไรเล่น ก็มีความนิดนึงเพราะว่าคุณพ่อมีความเป็นลูกครึ่งหนูก็ได้เซี่ยวมานิดนึงค่ะ ก็ดีใจที่มีโอกาสได้รับบทนี้ เพราะว่า ไม่ใช่แค่ในเรื่องของ character ข้างนอกที่เหมือนค่ะหนูว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบเป็นข้างในที่เราเหมือนกันค่ะทุกคนต้องคอยดู
ค่ะไว้รอติดตามนะคะ